16 นาฬิกา 29 นาที ของวันพฤหัสที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 งานถมดินที่ดิน 4 ไร่ขาด 1 งานครับพี่น้อง เสาเข็มอะไรต่างๆเกือบจะเรียบร้อยแล้ว ถมดินวันนี้แค่วันที่ 2 แต่เกือบจะเสร็จแล้วอ่ะโอ้โห ประสิทธิภาพในการทำงานมันยอดมาก เข้าใจว่าพรุ่งนี้น่าจะเต็มพื้นที่เลย เต็มพื้นที่แล้วทำยังไงต่อ เต็มพื้นที่ ต่อไปก็จะรอเทเสาเทคาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเอาดินมาเติมส่วนที่ขาด เสร็จแล้วก็เอารถบด รถน้ำมาบดอัดแน่นนะตามสัญญากัน ดูนะครับ เสาเข็มก็ตอกไปเยอะแล้วอ่ะเนี่ยทีมงานเสียหนูพอดีอย่างว่าที่นี่มันแดดนะเขาก็ต้อง <laughs> ทำงานบ้างพักผ่อนบ้างดู <laughs> ดูครับนี่ ส่วนที่ขาดก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับพี่น้องดูนะครับทุกท่านดูนะครับ นี่แหละครับ เนี่ย 16 นาฬิกา 4 โมงกว่าแล้วเหลือเท่าที่เห็นเนี่ยครับนี่ครับ เหลือที่เห็น กลับไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งเข้าใจว่า พรุ่งนี้ น่าจะเต็ม ผืนดินเลยน่าจะเต็ม แต่ไม่แน่ใจว่าจะเต็มหรือเปล่านะ พรุ่งนี้มันเหลือก็ไม่เยอะนะเพราะว่าวันนี้ถมวันนี้ก็ถมนี่ ถมจากนี้ไปโน่นเลย พรุ่งนี้น่าจะใกล้เคียงไม่เต็มก็ขาดไม่เยอะแต่คิดว่าโอกาสเต็มมีโอกาสเต็มมากกว่านะครับ ดูแล้ว <laughs> ครับนี่4 โมงกว่าแล้ว รถ ตอกเสาเข็มก็กำลังจะตอกเสาเข็มนี่เลยครับนี่ <laughs> ตอกเสาเข็ม โอ้ งานตอกเสาเข็มเข้าใจว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จ เข้าใจอย่างนั้นนะครับงานตอกเสาเข็ม ปิดท้ายครับ <laughs> ปิดท้ายครับ ปิดท้ายเรื่องรถอีกแล้วครับท่าน <laughs> ดูรถ <laughs> เส้นนี้ถ้านั่งนับ รถคันละบาทวันหนึ่งผมว่าได้เป็นแสนนะดู รถมันมาเยอะมากเลยครับดู ถ้าคันละบาทคันละบาทวันหนึ่งผมว่าได้เป็นแสนนะเพราะมันเยอะจัดนะรถดู ฝั่งโน้นก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันครับพี่น้องดู โอเค คลิปหนึ่งมี4 นาที <laughs> วันนี้2 คลิป ถ่ายไปถ่ายมา จนไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว <laughs> จนไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วครับ <laughs> นี่ครับนี่พี่น้องดู ถมดินนี่อันนี้ทางเข้ามีสองทางนะ แต่ก่อนที่นี่มันเป็นโกดัง เขาเช่ามันมีทางเข้าสองทางเลยนะ ทางเข้าสองทางแต่ละทางเข้า8 เมตรโอ้โหยอมรับว่าทางเข้ามันสะดวกมากเลย เราถมดินนี่สูงกว่าถนนประมาณ40 เซนเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะเนี่ย ถมดินสูงกว่าถนน40 เซนถ้าเกิดคนใครเช่ามาเช่านี่ สมมุติเขาเทดินหรือเทถนนอีก20ต้องก็60 เซนโอ้เหลือเฟือเลยครับนี่ถนนเห็นไหมครับนี่ นี่ถนนนี่ครับนี่ ถมดินสูงกว่าถนนประมาณ40 เซนนี่ถนนครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าใครมาเช่าแล้วขอยกสูงขึ้นอีกสัก10หรือ20 เซนนี่นั่นแปลว่าสูงกว่าถนน60 เซนนี่เหลือเฟือเลยสวยเลย ดูครับเนี่ย <laughs> แล้วก็จะเดินค่าเวลาว่ามันถมดินขนาดไหนนะครับ <laughs> ที่ดินแปลงนี้ลึก160 เมตรอ่ะ4 ไร่อ่ะหน้าฉากมัน40ลึก160 เมตรนะครับแล้วข้างหลังมันมี ซ่อนอยู่หลังอีกประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ปิดท้าย อยู่ท้ายสระ กับรถไถนี่แหละครับ <laughs> ชีวิต Toy Kuwan มันคลุกคลีก่อสร้างมาตลอดเลย <laughs> ไหนจะก่อสร้างที่สุสานก็เพื่องานลาด พอมาที่ตรงนี้4 ไร่ครึ่งอันนี้งานตัวเอง <laughs> งานตัวเองครับนี่4 ไร่ครึ่งถมดิน โอ้1,500,000 บาท ดินลูกรังเกรดเอชั้นหนึ่งจาก ฉะเชิงเทรานี่ยอมรับเลยว่ามันยอดเยี่ยมมากเลย โอเคครับผม Toy Kuwan รายงานครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ